โดยลูกอมผงสมเด็จองค์ปฐมเนี่ย จากวัดท่าซุงจะมีการเลี่ยมกรอบเงินด้วยกันสองแบบ มีพิธีพุทธาภิเษกให้ตรงกับเสาร์ห้า โดยกำหนดไว้ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ทำพิธีพุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดท่าซุง รายได้ก็เพื่อที่จะทำการบูรณะปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุง ตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านเคยได้ปรารภเอาไว้ว่า ต่อไปให้บูรณะซ่อมแซม และปิดทองคำเปลว หลังคาพระอุโบสถวัด ลูกหลานเราจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญบูรณะ และปิดทองคำเปลวแท้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง และพบ